ผมอะ กระแรกสอนแบกผมแบกเงินมา2แขผมอะ ดาวรถไป200,000
ขอกราบเรียนเชิญค่ะ พี่เจมส์นะคะ คุณสมรัตน์เทพนวลค่ะ
เจอพี่พบพี่ที่ไหนเนี่ยก็มีอะไรที่แนะนำเนี่ยก็เห็นพี่เดินอยู่โรงงานไหนก็เรียกทักทายกันได้เลยนะครับบอกว่าพี่เจมส์อยากจะแนะนำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้ครับ
ก็คือ Metaverse ที่ต้องประสานงานทั้งเทคโนโลยีทั้งดิจิตอลอะไรต่างๆ รักษาทัศนคติวัฒนธรรมของ STGT นะครับ ขอบคุณมาก
เกมของเรามีเยอะแยะ ของรางวัลเรามีเยอะมาก ยอกยอกอ่ะมา ข้อที่หนึ่งมาข้อที่หนึ่งมา
ขอตอบว่าอินเดียครับ
อินเดีย
อินเดียทำไมถึงเป็นอินเดียครับ
แสดงว่าเป็นแฟนคลับคุณจูเนียร์นะคะ มาจากเพจบนเตียงดารานะคะวันนี้ โอ้แฟนคลับมาก
เปิดแผ่นป้ายได้เลยครับ
เป็นพระเทศแล้วก็
พระเทศแล้วก็
สระผมแล้วก็เป็นดอกบัวพูดถึงเขาก็หน้าคล้ายๆมุกเหมือนกันนะแอนชิลี โอเคครับ
ขอโทษครับขอโทษ
คุณปล่อยอ่ะ ยอกยอกอ่ะมาน้องมิวตอบว่าอะไรดีคะ
กีวีค่ะ
เย็นตาโฟครับ
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวครับ
วัดสะเกตครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ขออนุญาตให้ณัฐพงษ์ยิ้มจนจบนะคะไลฟ์สดนี้เลยนะคะ ชอบแมวเหมือนกันเลย ขออนุญาตเปิดแมสนิดนึงค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าไอ้ยาน่ารักค่ะน้องๆพิญญาลูกคนยิ้มสักหนึ่งครั้งให้พิธีกรฝ่ายชายนิดนึงค่ะอ๋อมีลูกด้วยสวัสดี
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ยอกยอกอ่ะมา
ไม่ต้องกังวลนะครับด้วยวัฒนธรรมองค์กรที่นี้ครับเราก็ อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆ
ที่ดีใจกับทุกคนด้วยที่เป็นสมาชิกรุ่นใหม่ของครอบครัวเรานะครับก็คือครอบครัวศรีตรังเนาะ
ผมอะ กระแรกสอนแบกผมแบก
400 บาทโอ้ยินดีกับน้องคิมมี่โลโต้นะครับ
พูดมือมาด้วยค่ะ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ขอบคุณมากนะคะ
คติประจำใจนะคะภาพลักษณ์อาจจะดูเหมือนหยิ่งแต่จริงๆแล้วน่ารักนะ
ไม่ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้ทำ
รักแรกมันยากแยกรักมากๆก็ยากที่จะแยกครับ
ใจน่ารักมาก
คติประจำใจใช่ไหมคะในวันที่เราล้มเข่าเราจะถลอกค่ะ
ในวันที่เราล้มเราควรทายานะคะ รูปเป็นรูปของอะไรนะคะ โอเคพี่สมคิด daddy สมคิดตอบว่า
ข้าวเหนียวมะม่วง
น้องมิตรอยากให้คนไหนถอดเสื้อเลือกได้เลยครับ
300โหแล้วตอนเย็นวางแผนจะไปรับประทานอะไรคะป๊อป
ว่าจะหาอะไรแพงๆกินสัก40 บาทนะครับ
วันนี้ก็ได้ใช้สมองที่จะร่วมเล่นเกมเพื่อจะล่าเงินรางวัลค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกสนุกที่ได้เข้าร่วมเกมเข้าร่วมเล่นเกมกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆต่างสาขา
ก็มันก็เวลามันก็น้อยหน่อย
โอ้ พี่สมคิดอยากเล่นอีกเหรอ
ถ้าพี่สมคิดอยากเล่นอีกเราจะจัดสัก1 เดือนนะ
ได้ค่ะ
พี่สมคิดคนเดียวเลย
ให้พี่สมคิดเลยนะคะ
ถือว่าอย่างน้อยทุกคนต้องได้อะไรบ้างแหละไม่เล็กก็น้อยนะครับวันนี้ยังเป็นเหมือนพนักงานใหม่ในยังบัตรเนาะแต่วันหน้านะครับเมื่อประสบการณ์เมื่ออะไรเข้ามานะครับใช้ความอดทนสู้ไปสักวันคุณจะยิ่งใหญ่ครับผม
อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิดกันหรืออาจจะมีทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับยังไงก็บริษัทเดียวกันนะครับ
ให้อภัยกัน
ให้อภัยกันเนาะเพราะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันอยู่แล้วนะครับ
โอเคก็ในโอกาสนี้นะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆคนสตาฟทุกๆคนนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้กิจกรรมนี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารทุกๆท่านนะคะที่ให้พวกเราได้ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ผมอะ